mombie
คือเป็นผื่นนะคะเพราะว่าเด็กบางคนอาจจะมีปฏิกิริยาเรียกว่าอะไรอุณหภูมิรอบกายเขาทำให้มีผลต่อผิวหนังไม่เท่ากัน
ครับ
บางคนเนี่ยชอบเลยค่ะสังเกตไหมคะลูกบางคนชอบให้เปิดแอร์เย็นๆจะดีเลยผื่นไม่มี
ใช่ใช่ลูกผมเนี่ยไม่มีเลยครับ
แอร์เย็นดีแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีแอร์ที่จะเปิดให้เย็นขนาดนั้นแล้วเราก็ไปห่อตัวเขาเพราะเรากังวลว่าเขาจะไม่สบายแบบนี้ก็จะผื่นแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คืออาจจะสังเกตว่าลูกเราอยู่ถ้าสมมุติว่าเคยมีผื่น
ครับ ครับ อา ครับ อืม ครับ
แล้วเราทำความสะอาดมันให้ดีพอให้มันไม่ชื้นไม่อับแล้วเนี่ยปรากฏว่าผื่นหายไปมันอาจจะเป็นเพราะอุณหภูมินี่แหละค่ะทำให้เขามีผื่นแต่ว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนอุณหภูมิแล้วจัดเช็ดตัวหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วผื่นก็ยังมีอยู่
ครับ อืม
นี้ก็ต้องสังเกตแล้วค่ะว่าลักษณะผื่นเป็นแบบไหน
อืม
เช่นมันเป็นผื่นแดงๆเฉยๆอย่างที่เราเรียกว่าผื่นความร้อน prickly heat อย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ย
อาโอเคสีแดงครับ
แต่ว่าอันนึงหรือผื่นนั้นดูแล้วหัวมันมีหนองด้วย
อืม
อันนี้ก็อีกอันนึงละอีกเรื่องนึงเราอาจจะต้องไปดูแล้วว่าถ้างั้นต้องไปหาหมอไหม
ครับ ครับ
ถ้าผื่นแบบนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่พอคุณการพูดถึงแบบนี้ก็น่าจะเริ่มจากสิ่งแวดล้อมก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางคนอย่างเช่นถ้าเป็นลูกตัวเองอะค่ะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะนอนไม่ค่อยดีห่อดีกว่าเราก็จะห่อซะอย่างแน่นเลยอะพอเช้าขึ้นมาโอ้โหผื่นทั้งนั้นเลยเพราะเรากลัวเขาตื่นตอนกลางคืนอันนี้ก็จะ
อา ใช่คือเด็กเล็กเทคนิคที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้คือสักพักก็จะดิ้นแล้วก็หลุนแล้วก็จะร้องขึ้นมา
อ่า อ่าเดี๋ยว
เราอยากจะนอนสบายก็ <chuckles> รัดแน่นๆนะครับ
ใช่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  แน่นอย่างเงี้ย มาถึงผื่นเต็มเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดแล้วพฤติกรรมแม่ทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ <chuckles>